เอาวันนี้มันติดโซล่าเซลล์อยู่ บ้านหนองแดงครับ เพิ่มแผงเป็นสามแผง ท่อสองนิ้ว บ้านหนองแดงครับร้านธนวัฒน์การไฟฟ้าครับ ท่อสองนิ้วสามแผง เหลือๆปั๊มสิบสามจุดห้าคิว แฮนดูโร่ครับ ยี่ห้อแฮนดูโร่ ตัวเก่าใช้นิ้วสองหกร้อยวัตต์ ตัวนี้เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ สิบสามคิว ท่อสองนิ้ว แดดแดด ดีคักมื้อเนี่ยแดด กระบุปันใดนะแดดก็ได้นึกว่าดีคัก ใช้แผงสามร้อยเจ็ดสิบสองแผง หกอ่าสี่ร้อยสิบวัตต์หนึ่งแผง ก็สองนิ้ว หย่อนหกท่อน ใช้แผง แอล วี กับ บี คิว โวลต์ รอบมอเตอร์ หนึ่งกระแส เป็นกำลังวัตต์ ให้ประกันสองปีครับ
ไม่แม่พ่อ จับตัวนี้แล้ว เอา
ถือว่าเหลือๆครับน้ำขนาดตามแผงครับหลายแผงก็หนีไม่ต้องพูดถึงครับ
เนี่ยเนี่ยควาดพุ่ม เนี่ยเอาตัวนี้เฮ็ด เป็นหลักมัน
น้ำอยู่ ประมาณแปดเมตร น้ำดีคักกับบ่อนี่ ยางเด้พัน ยางอยู่ใส่ยาง นี่เป็นตัวเก่า หกร้อยวัตต์ ท่อนิ้วสองหนึ่งจุดสองห้า ตัวนี้เป็นหกคิวตัวนี้เป็นสิบสามคิว เอ้ย เป็นครับออกมา เหลือๆในแดดก็ครึ้มๆบ่เท่าไหร่ แต่น้ำดีครับบ่อนี้ ใช้ก็เก่าหลายบ่แม่ ผมว่าหลายเติบดิ
ใบไม่มั่งออกไป
ฮะ โอเคครับ
เพราะว่ามัน